ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Classic Action นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมฟิว Thewnkhr นะครับผม โอเควันนี้เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวปืน ชื่อว่า ซูเปอร์ครับผม นี่ครับผมเป็นปืน AK นะครับ สวยงามมากครับผม เดี๋ยวดูเลยนะครับว่าได้มายังไงนะครับ โอเคมันก็เป็นกิจกรรมนะครับผม นี่ เติม 19.99 ดอลลาร์นะครับผมหรือว่าประมาณ707 บาท นะครับผม ก็จะได้ถาวรนะครับ แล้วก็จะได้นี่ถาวร โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนปืนแป๊บนึง เดี๋ยวรอสักครู่ ขอใช้ระเบิดลูกโป่งแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมารีวิวปืนเดียวแล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็จะได้เบสบอลมานะครับผมเติม เดี๋ยวผม <coughs> ดูความแรงของปืนก่อนเลยนะครับ ได้มาก็บวก9นะครับผม นี่ ความแรงของปืนนะผมพลังโจมตี33นะความเร็ว88ระยะแม่นยำ84เสถียร วิ่ง39ครับผมเกาะ40เลย ระยะยิง110โอเค โจมตีฮีโร่นี่ยังไม่มีนะ โอเคผมก็เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นกับบอทก่อนแล้วกัน มาเลย
Go, go, go!
ก็ฟังเพลงไปนะครับปืนก็จะเป็นแนวนี้นะครับ สวยงามมากครับผม โอ้โห แบบสุดยอดมากนะครับผม เป็นบวก9นะครับผม ดู มันจะเป็นไฟออกมานะครับ แล้วก็มาดูนี่มั้งครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม ก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆครับผม ก็อาจจะไม่ได้ค่อยพูดมาก ก็หายกันไปนานมากเลยครับ ยังพอดีว่าปืนอื่นก็ยังไม่ได้ซื้อมานะครับ ยอด โอเค เดี๋ยวลองไปยิงกับคนแล้วนะครับ ผมขอเล่น เป็น ด่านระเบิดแล้วกันนะครับผม ก็เป็นด่านนี้นะครับ มา ก็ฟังเพลงหน่อยนะครับผม โอ้ยเจอสไน สุดยอดมากครับผม โอเค สุดยอดมากนะครับผม ก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้สไนเคโด เราก็กากเยอะเลยครับผมก็ไม่ได้เทพอะไรมา ไม่ได้เทพเลยก็พูดได้ครับ คือไม่ได้เล่นนานฝีมือก็ตกนะครับ มาเดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอยาวไปสักนิดหนึ่งนะครับผม พอดีว่า อ้าวเวรกรรม ทำไมครับผม เป็นอะไรดูกันเนี่ย ตามมาครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่ามันหลุด มาต่อกันเลยครับผม พอดีว่ามันหลุดนะครับ โอเคก็มาเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้มันหลุดนิดนึงครับผม เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ เอาใหม่นะระเบิด แล้วก็จะลองเล่นด่านนี้ เชดอยู่ข้างนี้กัน มา ลุยลุย เชฟฟิวรี่ดากอนบวก8ครับผม ไข่ฟ้า ปืนนี้ก็ถือว่าแรงแล้วผม จริงมันแบบสกินนิดเดียวมันก็ไปแล้วอ่ะ ถือเอาเบสบอลไปตีนะครับผม จะเอาไปตีกับมือจะ โอเค ปืนนี้ก็น่าจะมีคนเล่นเยอะนะครับ ก็เติมแค่707 บาทนะครับผม เชดโดนกูระเบิด ใครวะ เจอฟูรี่เก็บ เนี่ยนะ อีกตัว โอเค เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวก็จะมารีวิวปืนอื่นนะครับผม เชดโดนเก็บหลังครับผมมา โอ้ มา โอเค ตอนนี้ก็น่าจะตาสุดท้ายแล้วผม ไม่จะตาสุดท้ายครับผมมา ลุยเลย อ่ะ เชด โอ้โหไฟนี่วิ่งสวยงามมากครับผม โอ้โห อะไรครับเนี่ย ปืนเทพนะครับผมแต่ผมกากเอง <laughs> ฟูรี่ดราก้อนนะครับผมบวก8โอเคแค่นี้ก็ไม่ทันแล้วนะครับผม มา แล้วก็ต่อกันเลยครับผม ตอนนี้ชนะเถอะ รอสักครู่ครับ โอเคลง เลยครับผม เลยครับผม เฮ้ยเสียง ใจเย็น เฮ้ย โอเคปืนนี้ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเบาเสียงแป๊บนะครับปืนนี้ก็ แรงใช้ได้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะผมโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะ เดี๋ยวลองจะไป เดี๋ยวจะลองหมุนอะหมุนไปแล้วอะวงล้ออะ มันไม่ได้ เนี่ยวงล้ออะหมุนไปแล้วปืนเนี่ยแต่มันไม่ได้อะ หมุนไปแล้วดิครับผม แต่มันไม่ได้ เดี๋ยวก็จะลองไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะได้นะครับผมต้องเอามารีวิวให้ได้ครับผม โอเคในคลิปนี้ก็ขอจบลาเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคบ๊ายบายครับผม